การวิเคราะห์ข่าวและเหตุการณ์ประจำวัน สวัสดีค่ะน้องๆ ในวันนี้เรามารู้จักการวิเคราะห์ข่าวและเหตุการณ์ประจำวันกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นน้องๆจะต้องรู้จักการวิเคราะห์กันก่อนนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การสื่อสารในปัจจุบันผ่านสื่อหลายประเภท เช่น หนังสือพิมพ์ วารสาร โทรทัศน์ วิทยุ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ผู้ส่งสารถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ และแสดงความคิดเห็นโดยการพูด และเขียนตามประสบการณ์ การศึกษา และการอบรม ตลอดจนความเชื่อและนิสัยของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เราได้รับมานั้น อาจมีทั้งข้อเท็จจริง การบิดเบือนข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น ดังนั้นผู้รับสารจึงควรพิจารณาวิเคราะห์ให้รอบคอบ ถี่ถ้วน เมื่อฟัง ดู และอ่านสารนั้นๆ ดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นจะต้องรู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ผู้ส่งสารมีความน่าเชื่อถือเพียงใด ผู้ส่งสารมีเจตนาและจุดมุ่งหมายอะไร ต่อมาก็ควรที่จะพิจารณาว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น หาข้อมูลมาประกอบหรือเปรียบเทียบ สุดท้ายก็ควรคิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลอ้างอิงได้ค่ะ เมื่อน้องๆได้วิเคราะห์สารจากการฟัง ดูและอ่านแล้ว ผู้รับสารต้องการพูดหรือเขียนแสดงความคิดเห็น ซึ่งเราควรยึดแนวปฏิบัติดังนี้ค่ะ เริ่มแรกเราจะต้องจับประเด็นสำคัญและเรียงลำดับเนื้อหา หลังจากนั้นก็ให้แสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็น มีข้อมูลอ้างอิงชัดเจน ถูกต้อง แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและเป็นธรรม ใช้ถ้อยคำสุภาพ หลีกเลี่ยงการใช้คำรุนแรง ท้าทาย และล่วงเกิน สุดท้ายก็ควรมีมารยาทในการพูดและการเขียนค่ะ รู้จักกับการวิเคราะห์ไปแล้ว เรามาดูตัวอย่างข่าวต่างประเทศไปพร้อมๆกับพ่อของปุ๊กเลยค่ะ
ดูข่าวนี้สิ น้ำท่วมเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้รับระเบิด
ไหนคุณพ่อลองอ่านข่าวนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
กระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ได้แถลงเมื่อวันเสาร์ว่ากับระเบิดของเกาหลีเหนือบางส่วนถูกกระแสน้ำท่วมพัดข้ามพรมแดนเข้าไปในเกาหลีใต้ทำให้กองทัพต้องระดมกำลังออกค้นหา โดยโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ระบุว่าพบกับระเบิดของเกาหลีเหนือในแม่น้ำในฝั่งของเกาหลีใต้ แต่ไม่มีดินระเบิดและตัวจุดระเบิดภายใน สันนิษฐานว่าอาจถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำ เกาหลีใต้กำลังพยายามค้นหาพื้นที่ใกล้แม่น้ำฮันและแม่น้ำนัมเดชอน เพื่อดูว่ายังมีกับระเบิดของเกาหลีเหนือหลงเหลืออีกหรือไม่ นอกจากนี้ยังได้ติดประกาศและแจกใบปลิวเตือนประชาชน และขอให้แจ้งต่อทางการทันทีที่พบวัตถุต้องสงสัย
โอ้โห น่ากลัวจังเลยนะคะพ่อ
ในข่าวนี้มีทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะลูก
รู้ค่ะ
ไหนลองแยกให้พ่อดูสิจ๊ะ
ข้อเท็จจริงในข่าวนี้ก็คือ กับระเบิดของเกาหลีเหนือ ถูกกระแสน้ำพัดข้ามไปทางเกาหลีใต้ค่ะ ปุ๊กบอกถูกไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูก แล้วข้อคิดเห็นล่ะ ปุ๊กตอบพ่อได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ ซึ่งข้อคิดเห็นในข่าวนี้ก็คือ พบกับระเบิดของเกาหลีเหนือ ในแม่น้ำในฝั่งของเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ พยายามค้นหากับระเบิดค่ะ
เก่งมากจ้า แต่ข้อคิดเห็นไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นนะ
ยังมีอะไรอีกคะ
ก็จะมีเกาหลีใต้กำลังพยายามค้นหากับระเบิด และเกาหลีใต้ติดประกาศและแจกใบปลิวเตือนประชาชนจ้า ข่าวแบบนี้เราก็เชื่อไม่ได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะลูก เราควรที่จะพิจารณาความน่าเชื่อถือให้ดีซะก่อน
แล้วเราจะมีการพิจารณาอย่างไรคะ
ก็อย่างเช่น ทางกองทัพจะต้องระดมกำลังออกค้นหา แต่ไม่มีดินระเบิดและตัวจุดระเบิด และดูว่ายังมีกับระเบิดของเกาหลีเหนือหลงเหลืออีกหรือไม่จ้า
ปุ๊กเข้าใจแล้วค่ะพ่อ แล้วในข่าวนี้ พ่อมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
พ่อคิดเห็นว่ากับระเบิดของเกาหลีเหนือบางส่วนถูกกระแสน้ำท่วมพัดข้ามพรมแดนเข้าไปในเกาหลีใต้ทำให้กองทัพต้องระดมกำลังออกค้นหาจ้า
ร่วมด้วยช่วยคิด สาเหตุที่เราต้องทำการวิเคราะห์ข่าว ก็เป็นเพราะว่า การสื่อสารในปัจจุบันผ่านสื่อหลายประเภท ดังนั้นข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เราได้รับมานั้น อาจมีทั้งข้อเท็จจริง การบิดเบือนข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นของผู้ส่งสารค่ะ หลักการพิจารณาวิเคราะห์ข่าวมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร สอง ผู้ส่งสารมีความน่าเชื่อถือเพียงใด สาม ผู้ส่งสารมีเจตนาและจุดมุ่งหมายอะไร สี่ พิจารณาว่า อะไรเป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ห้า หาข้อมูลมาประกอบหรือเปรียบเทียบ หก คิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล อ้างอิงได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เริ่มวิเคราะห์ข่าวกันได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ